รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโผชง Freshman พี่ไว สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการตามตำนานเป็นรายการที่จะแสดงเรื่องราวความเป็นมาของสถานที่บุคคล หรือพิธีกรรมต่างๆ ที่มีอยู่และเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย และตำนานในเทปนี้จะเป็นเรื่องอะไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีพ่อรองค่ะ
บสวัสดีลูก
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามตำนานค่ะ รายการที่ปิงปองและพ่อรองนะคะ จะมาเล่าขานถึงตำนานที่มีอยู่ แล้วก็เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยค่ะ
ปองรู้ไหมลูกว่าตอนเนี้ยโนราโรงครูของเรา คือศิลปะวัฒนธรรมไทยที่ได้รับการประกาศยกย่องจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นมรดกภูมิปัญญาไทยทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติเลยนะลูกนะ
โนราโรงครูใช่ที่เป็นศิลปะการร่ายรำของภาคใต้หรือเปล่าคะพ่อ
โนราโรงครูเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่การร่ายรำธรรมดานะลูกปองนะเรามาเริ่มกันที่ประวัติความเป็นมาของโนราโรงครูกันก่อนดีกว่านะครับในช่วงเปิดตำนานครับ
เปิดตำนานโนราโรงครู กำเนิดโนรา มีความเชื่อแตกต่างกันไป บางตำนานเล่าว่าเกิดจากพระอิศวรจะลงมาชมการไล่ลำของกินรีทุกวันพระ8 ค่ำ แต่คิดว่าพวกกินรีได้แต่ลำอย่างเดียวร้องไม่ไพเราะเลยคิดว่าควรจะหามนุษย์มาลำและร้องแทน แต่บางตำนานก็เล่าว่าโนราเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพระยาสายฟ้าฟาดกษัตริย์ปกครองเมืองพัทลุง โดยลูกสาวของพระยาสายฟ้าฟาดนามว่า นวลทองสำลีได้นิมิตถึงเทพธิดามาร่ายรำให้ดู 12 ท่วงท่าเมื่อตื่นจากฝันก็ได้นำ 12 ท่วงท่ามาร่ายรำกับนางสนมอย่างสนุกสนาน จนเรื่องไปถึงหูพระยาสายฟ้าฟาดปรากฏว่าพระยาสายฟ้าฟาดเห็นว่าบุตรสาวของตนเองท้องจึงตรัสถามว่าท้องกับใครนางนวลทองสำลีจึงตอบพระบิดาว่าไม่ได้ท้องกับใครแต่มีลูกเพราะไปกินดอกบัวมา พระยาสายฟ้าฟาดได้ยินดังนั้นจึงโกรธมากและรับสั่งให้ลูกสาวและนางสนมออกจากวังไปอยู่ที่เกาะกระสังซึ่งคือเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลาในปัจจุบัน และนางนวลทองสำลีก็คลอดลูกชายที่นั่นโดยให้ชื่อว่าเด็กชายน้อย
ครับก็ชายน้อยก็คือพ่อขุนศรีศรัทธาหลังจากที่โดนลอยแพไปติดอยู่ที่เกาะกระชังนะครับพอเจริญวัยชนะสาที่รู้สารู้ความก็ได้กลับเข้ามารำในเมืองของพระยาสายฟ้าฟาดพอข่าวรู้ถึงพระยาสายฟ้าฟาดก็ทรงอยากจะดูพอมีโอกาสได้ทอดพระเนตรก็เกิดความปลื้มปิติในเด็กคนนี้นะครับพอถามไปถามมาถึงได้รู้ว่าเป็นหลานของตัวเองเป็นลูกของนวลทองที่ตัวเองลอยแพก็เลยรับสั่งให้ไปรับนวลทองสำลีเนี่ยกลับมาสู่เวียงกลางบางแก้วแล้วก็ได้พระราชทานเครื่องทรงของตัวเองให้เป็นเครื่องทรงในการ แสดงโนราและก็พระราชทานนามให้ว่า ขุนศรีศรัทธาเป็นครูต้นโนรานับตั้งแต่นั้นมาครับ
ซึ่งโนราเกรียงเดชในปัจจุบันเนี่ย ถือได้ว่าเป็นต้นตำรับโนราขนานแท้ของโนราโรงครูตำบลท่าแค อำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุง และต้องจัดโนราโรงครูใหญ่ทุกปีจนถึงปัจจุบันนี้นะลูกนะโนราเกรียงเดชขำนรงค์เนี่ยต้องเป็นผู้สืบทอดตามความเชื่อ และเขาคือโนราโรงใหญ่ผู้ถูกเลือก ถือได้ว่าเขาจะเป็นบรรพบุรุษครูโนราคนต่อไป
แต่ปองก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะคะว่าโนราโรงครูเนี่ยมันคืออะไรอะคะพ่อ
โนราโรงครูเนี่ยเป็นพิธีกรรมที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นพิธีกรรมเพื่อเชิญครูหรือบรรพบุรุษมาเข้าทรงยังโรงพิธี จึงเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่า โนราลงครู
แบบนี้ยังไงโนราโรงครูเนี่ยก็ต้องมีคนสืบทอดไปแบบรุ่นต่อรุ่นใช่ไหมคะ
ถ้าตามความเชื่อมันก็ต้องเป็นแบบนั้นแล้วลูกปองเพราะว่าจุดประสงค์ของการรำโนราโรงครูนั้น ยังเป็นพิธีเพื่อแก้บน รักษาผู้ที่มีปัญหาทั้งทางจิตทางใจรวมถึงทางกายได้นะลูกนะเมื่อหายแล้วก็จะรับโนราไปแก้บน
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมแล้วก็ปิงปองเองก็สงสัยเหมือนกันค่ะนั่นก็คือพิธีในการร่ายรำหรือว่าพิธีในการไหว้ของโนราโรงครูเนี่ยเขามีพิธียังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ
โนราโรงครูเราจะกระทำกันอยู่2แบบก็คือโรงครูเล็กโนราค้ำครูและก็โรงครูใหญ่จะมีรายละเอียดการแสดงที่เยอะขึ้นกว่าโรงค้ำครูครับการรำโรงครูใหญ่ คือการบูชาขั้นสูงสุดให้กับบรรพบุรุษและก็ครูหมอตายายโนรานะครับจริงๆแล้วโดยสายเลือดตระกูลของผมเนี่ยเป็นตระกูลโนราใหญ่ของท่าแคที่ท่าแคเนี่ยจะมีกิจกรรมการเล่นโรงครูเพื่อถวายพ่อขุนศรีศรัทธา มาตั้งแต่โบราณกาลแต่โรงครูเนี่ยมาเกิดเป็นกิจจลักษณะที่รำเป็นประจำทุกปีในสมัยของโนราแปลกดำท่าแคนะครับซึ่งเป็นอาจารย์และก็เป็นตาของผมนะครับผมก็สืบทอดตำแหน่งเจ้าพิธีกรรมโรงครูท่าแคด้วยโดยปริยายครับผม
และนี่ไงมีคนรักคนรักหยุดพักไอ้นี่มีแต่คนชอบแล้ว
โอ้โหพ่อคะจากที่ดูเนี่ยแบบนี้เขาบอกว่าเป็นงานใหญ่มากๆต้องมีคนมาร่วมงานเยอะแน่ๆเลยค่ะถ้ามีโอกาสนะคะปิงปองเนี่ยอยากจะไปเข้าร่วมพิธีรับชมแบบสดๆสักครั้งจริงๆเลยค่ะ
อ๋อใช่แล้วล่ะลูกตำนานศาสตร์ศิลป์มรดกที่ต้องสืบทอดโนราโรงครู
ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะรู้เรื่องของโนราโรงครูก็ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้หรือว่าอยากจะให้ปิงปองและพ่อรองนะคะมาเล่าตำนานเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะทางแฟนเพจตามตำนานค่ะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
โปรดีนาทีทองจากรายการตามตำนานในวันนี้ค่ะ ยาสีฟันสมุนไพรเฟรชมินท์ซื้อ 3 หลอดแถมฟรี 3 หลอด จากราคาปกติ 2,100 บาท ลดเหลือ 1,150 บาทค่ะ สนใจโทรมาได้เลยที่หมายเลข 021578911 021578911 จำกัด 50 สายแรกส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ
สนับสนุนโดยโผชง Freshman พี่ไว
ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะกลับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงของรายการตามตำนานนะคะคุณผู้ชม ช่วงนี้ก็มันก็จะนิดนึงอะนะคะ
อะไรเป็นอะไร
พอดีหนูเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วมันแบบแน่นนะคะพ่อแล้วก็
แล้วยังไง
กินบุฟเฟ่เยอะด้วยแล้วนี่หนูไม่ถ่ายมา2 วันแล้วพ่อ
โอ้โหอยู่ได้ยังไงแบบเนี้ยคล้ายๆกับลูกสาวพ่อเขาก็เคยมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้เขา
ช่วยหนูหน่อย
happy แล้วนะเดี๋ยวให้พี่ยุ้ยปัทมวันเป็นคนแนะนำในช่วงตามรอยภูมิปัญญาไทยครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ยุ้ยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับคุณล
สวัสดีค่ะ
โอ้ยนี่ไม่ต้องสวัสดีแล้ว
ูก ฮะแหม
แหมเจอกันทุกวันพี่ยุ้ยพ่อบอกว่าพี่ยุ้ยช่วยปองได้
ค่ะ ค่ะ
คือปองอ่ะแบบกินเยอะไงช่วงนี้แล้วก็คือดูจากชุดก็ได้แน่นมากเลยตอนนี้มันไม่ถ่ายมาหลายวันแล้ว
อื
ช่วยหนูหน่อย
ม ปัญหาเดียวกันค่ะ จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ยุ้ยเนี่ยเป็นสายกินนะคะ เป็นคนที่แบบ enjoy eating พ่อจะรู้คือชอบกินมาก
รู้
ถ้าใครตาม IG ยุ้ยจะเห็นนะคะยุ้ยชอบถ่ายลงเวลากินชาบูกินกุ้งกินนู่นกินนี่ แล้วเราจะมีความสุขมาก แต่ว่าพอเราอายุมากขึ้นเนี่ย
อืม
บางทีความสุขมันลดลงเวลากินเนี่ยมันกินได้แบบไม่เต็มที่ถ้ากินเยอะๆพออายุมากขึ้นเนี่ยบางทีระบบย่อยอาหารมันไม่ดีเหมือนเดิมกินเยอะๆบางทีปวดท้องเป็นแบบ
อืม อืม อืม
ค่ะ
เหมือนกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าห้องน้ำเนี่ยพ่อจะรู้เข้าห้องน้ำนานม
อ๋อ
นานมาก
าก เข้าคือแบบดูหนังได้เป็นเรื่องๆอะค่ะหลายๆวันถ่ายทีบางทีเราก็แบบก็เครียดอะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนมันเคยกินได้อย่างมีความสุขอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะยุ้ยก็เลยต้องแบบเนี่ยค่ะใช้ชาลิชชี่เป็นตัวช่วยอันนี้เป็นชาเขียวผสมสมุนไพรลิชชี่นะคะคือยุ้ยต้องใช้เป็นตัวช่วยเนื่องจากว่าเขาตอบโจทย์ยุ้ยได้ทั้งเรื่องของการขับ
อืม
ขับถ่าย
ถ่ายแล้วก็เรื่องของการปวดท้องกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
ก็เลยแบบ
้
ใช้มาตลอดแล้วก็ที่ชอบเพราะว่าเป็นชาสมุนไพรพอเราได้ยินคำว่าสมุนไพรอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งก็แบบสบายใจ
ใช่ สบายใจใช่
ว่าแบบปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์แน่นอนอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบกินแล้วก็เขาผลิตด้วยกรรมวิธีธรรมชาติสาร
แล้ว เห็นผล อืม
ค่ะ
สกัดก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นกุหลาบลิ้นจี่ใบเตยใบหม่อนนะคะหรือว่าเจียวกู้หลานนะคะคือตรงนี้เนี่ยแบบเราสบายใจได้และอีกอย่าง
อืม
ค่ะ
หนึ่งที่ชอบคือเขาเป็นสมุนไพร เขาไม่ใช่ยา นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นชาเขียวผสมสมุนไพรซึ่งจะช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์แบบอ่อนๆนะคือแบบเรากิน
อืม
อืม
เข้าไปเนี่ยตื่นเช้ามาสมมติยุกินก่อนนอนตื่นเช้ามาก็คือไม่มีการปวดท้องไม่มีการปวดบิดอะไรเงี้ยค่ะคือตื่นมาก็เหมือนเราอยากเข้าห้องน้ำปกติแล้วก็เข้าไปแล้วก็คือแบบโล่ง
อืม ค่ะ
โล่งแล้วก็แบบสบายตัวมากนะคะยิ่งแบบกินก่อนนอนนะคะยิ่งแบบ
อ๋อ
อืม
หลับสบายเลยค่ะแล้วก็กลิ่นเขาจะหอมมากชอบตั้งแต่กล่องแล้วเพราะกล่องสีชมพูหวาน
อืม
อ
มากซองข้างในก็หวานมาก
ืม
เป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะวิธีกินก็ง่ายมากนะคะใส่ถุงชาลงไปนะ
คน
อ่าฮะ
คะแล้วเขาก็จะมีกลิ่นหอมของกุหลาบแล้วก็ลิ้นจี่แล้วคือยุ้ยเป็นคนที่ชอบกลิ่นกุหลาบกับลิ้นจี่อยู่แล้วด้วยค่ะชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นเลยนะลองชิมดูได้นะคะ
อ๋อ น่ะ อืม
ชิมสิ
ขออนุญาตแจกนะคะ
อืม
เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะงงนิดนึงนะคะต้องบอกก่อนว่าวันนี้ทีมงานทุกคนค่ะเราผ่านการสวอปมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็พี่ยุ้ยเนี่ยขออนุญาตถอดแมสสวยๆคุณผู้ชมได้ดูกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวปิงปองขออนุญาตเปิดแมสชิมนิดนึงค่ะไหนขออนุญาต
พ่อชิมด้วย ค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็พอชงไปสักแป๊บหนึ่งอยากให้ดมก่อนนะ
อืม
มันมีกลิ่นหอมของแบบกุหลาบแล้วก็ลิ้นจี่อะไรเงี้ยค่ะแล้วพอดื่มไปนะมันก็คือหอม
โอ้เดี๋ยวหนูรีบแล้ว
อร่อยค่ะ คือยุ้ยกินแบบเนี้ยทุกคืนปกติถ้าตัวเองกินนะคะจะกินก่อนนอนกินก่อนนอนพอตื่นมาเนี่ยประมาณ
อืม ค่ะ
8-10 ชั่วโมงเนี่ยค่ะคือตื่นมามันก็เข้าห้องน้ำพอดีแล้วก็อย่างที่บอกคือไม่ปวดบิดคือแบบสบายตัวตื่นมาคือแบบเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วโล่งมากเป็นไงหอมไหมคะ
อืม
หอมมาก
หอมมากหอมมาก
บอกก่อนนะคะวันแรกที่ยุ้ยได้ลองเนี่ยยุ้ยต้องเลือกวันที่วันรุ่งขึ้นยุ้ยไม่มีงานเพราะยุ้ยไม่รู้เลยว่าตื่นมายุ้ยจะปวดท้องไหม
อืม
โอ้โห
แล้วจะ
ใช่
เขาเป็นอย่างนี้
ถ่ายหลายรอบไหมแต่อันเนี้ยพอกินปุ๊บวันนั้นตื่นมาคือไม่ปวดท้องบิด
อ๋อ
แล้วก็ถ่ายรอบเดียวจบโล่งเลยเพราะฉะนั้นยุ้ยก็กินได้ทุกวันไม่ต้องกังวลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนอกจากยุ้ยก็ยังมีพี่ๆอีกหลายคนที่ชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ขวัญฤดีกลมกล่อมนะคะ
เออดี เออ อืม อืม อืม
พี่ต้นอธิวัฒน์นะคะก็ยังไงเนี่ย มันมีรีวิวอยู่เยอะนะคะ เพราะว่าชาเขามีมานานแล้ว ยังไงลองไปหาข้อมูลได้ใน Facebook หรือว่าลอง search ดูก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วยิ่งคนที่แบบควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าชาเนี่ย0แคลอรี่แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะ ปกตินะคะ ชาลิชชี่ 1 กล่อง 350 บาท แต่ใครที่โทรเข้ามา 100 สายแรกนะคะ เอาไปเลยซื้อ 3 แถม 1 ในราคาแค่ 990 บาทนะคะ จากราคา 1,400 บาท ยังไม่พอค่ะ ถ้าสั่ง 2 เซต แถมฟรีไปเลยอีก 1 กล่องนะคะ ในราคาแค่ 1,980 บาท จากราคาปกติ 3,000 กว่าบาทนะคะ เท่ากับได้ไปเลยนะคะ 9 กล่องจุกๆเลยค่ะ ในราคาแค่ 1,980 บาทนะคะ โทรมาที่ 02 นะคะ 090 5999 นะคะ หรือว่า add ไลน์ @mamashop นะคะ หรือสแกน QR code หน้าจอก็ได้ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ชาลิชชี่ตัวนี้เป็นของน้องลิชชี่อรเนตนะคะ
อ๋อ
ซึ่งน้องลิชชี่เนี่ยนะคะเขาก็แบบมีการพัฒนาชาที่ชาวบ้านปลูกนะคะส่งมาจากแบบหลากืหลายดอยอะค่ะ
อืม อ ม
ซึ่งตรงนี้เป็นการเหมือนช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านด้วยนะคะ
อ๋อ
ถือว่าเป็นชาที่มีที่มาที่ดีแล้วก็มีคุณภาพดีด้วยค่ะ
อืม
ต้องลองนะคะ
อืม
ใครที่มีปัญหายุ้ยอยากจะบอกว่าคือยุ้ยผ่านมาก่อนนะคะ ใครที่มีปัญหาทานเข้าไปแล้วอาหารไม่ย่อยอึดอัดแน่นท้องลงพุง หรือว่ามีกลิ่นตัวกลิ่นปาก
อืม
ไม่ขับถ่ายท้องผูกหรือว่ามีกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะบอกว่าวันนี้ที่ยุ้ยมาเนี่ยยุ้ยจัดโปรมาให้แบบคุ้มมาก อยากจะย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครฟังไม่ทันเมื่อกี้นะคะ
อืม ดีดีดีลูก
ปกตินะคะ ชาลิชชี่ 1 กล่อง 350 บาท แต่ใครที่โทรเข้ามา 100 สายแรกนะคะ เอาไปเลยซื้อ 3 แถม 1 ในราคาแค่ 990 บาทนะคะ จากราคา 1,400 บาท ยังไม่พอค่ะ ถ้าสั่ง 2 เซต แถมฟรีไปเลยอีก 1 กล่องนะคะ ในราคาแค่ 1,980 บาท จากราคาปกติ 3,000 กว่าบาทนะคะ เท่ากับได้ไปเลยนะคะ 9 กล่องจุกๆเลยค่ะ ในราคาแค่ 1,980 บาทนะคะ โทรมาที่ 02 นะคะ 090 5999 นะคะ หรือว่า add ไลน์ @mamashop นะคะ หรือสแกน QR code หน้าจอก็ได้ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
ค่ะสแกน QR Code ด้านหน้าจอก็ได้นะคะเผื่อใครอยากสอบถามก่อนวันนี้ขอบคุณพี่ยุ้ยมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะกลับมาพบกับความสนุกกันได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการตามตำนานค่ะ
และวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร จะโศกเศร้าเฮฮาโศกาอาดูรขนาดไหน ต้องไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ซีรีส์อีสานนิทานก้มตอนทางออกของปัญหา
เฮ้ยน้องลาน้องลาอันเลขที่ไอ้ฝากซื้อน่ะได้ซื้อให้ไอ้บ่
โอ้ยซื้อแล้วรับรองรับรองงวดนี้เดี๋ยวถ้าถึกสบายแน่นอน้
เอ ย ชาบูหมูกระทะสิกินให้เรียบเลย <laughs> ก่อนจะถึงเลขนี่ไอ้อยากทดสอบความสามารถว่าสิมีความสามารถซ้ำใดเอาแบบคำถามง่ายๆเลยปลาอะไร เล็กที่สุด
ปลาเข็มปลาซิ่วปลาสอย
บ่ถือ
เอา
ปลาบู เอ้ยเห็นว่าปากเล็ก
เจ้าเล่นหนังสีมันบ่
เอาอีหยังเอาว่ามา
ปลาอีหยังใหญ่ที่สุด
ปลา ปลาทู
บอแมน
เอาปลาว่าน
ปลาว่านกับบอแมน
เอาปลาอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ
นี่เบิ่งปากเบิ่งไกลๆเด้อปลา เบิ่งอีกเบิ่งอีกเบิ่งอีกปลา
หน้าก็งามอยู่บ่ควรสิลามีกินปากแบบนี้
เอาแล้วสิเฮ็ดจังได
ไอ้ขอแนะนำเลยยาสีฟันเฟสมินผลิตจากสมุนไพรธรรมศาสตร์เอาไปใส่
ขอเลยเด้อกองนี่
เออ อุ้ยมาเอาไว้รุ่นเลข
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
โอ้
070
ย มาออกอย่างเลขนี้มาออกอย่างเลขนี้มาถึงแบบนี้เสียวเซไปกินเขานอกมาที่ดีเนาะ
เอาจังซี่เดี๋ยวข่อยสิพาไปหาเงิน
มีวิธีการหาเงินดิ
นี่
โอ้ยตัวนี้แท้นี่ น้ำเต้าเสือบ่เอานี่เอานี่มานี่นี่เฮซี่นี่ตานี่มันใจคอยทุ่มสุดตัวเลย ยังวะโอ้ย
เฮ้ยเพื่อน มานั่งเห็ดคอตกเจเซคือจังหมาเหงาเถอะวะ
หมดแล้วเพื่อน หมดแล้วพ่อหมดเนื้อหมดโตแล้วพ่อไปเล่นการพนันมาเพื่อน ตอนแรกมันว่าสิได้ตอนต่อไปกำไรบ่มี
โอ้ยตัวย่างก็ไม่เห็นถ่วมบ้านถ่วมเมืองไปเบิดก็บ่จดว่าจำ
โอ้ยบ่มีผู้ใดเข้าใจเลย
เอาได้พอ ปวดทันฝั่งเลย
บ่อยู่แล้ว
เอาไม่ใช้มาดิ
ไปแล้วไม่ได้เข้าใจเลย
ไอเหลือแล้วห่อสิให้จังใดดีอะ
ไอ้วันนั้นไปเบิ่งดีกว่า รอบนี้มันน่าสิเบิดโตอีหลี
ซึ่ง
พิมพ์หายังอยู่นี่
ข่อยหาซึ่งไหนเด่นคิดว่าตกน้ำได้หรอ
โอ้แป๊บนึงได้หาให้
เห็นบ่
มองไหน
เห็นอยู่บ่
อันนี้มันวะ
โอ้ยคือเก่งแท้
ไอ้กูไม่เห็นยังกับบ่ฮู้ แต่ละบท แต่ละอย่าง หมดเนื้อหมดตัวแล้วว่าอยากอยู่แล้ว
อ้ายเฮ็ดอีหยังอ้ายคือเฮ็ดจังซี่
เฮ้ยเพื่อนมึงเป็นอีหยัง เฮ้ยอย่าหายอย่าหายมันเป็นหยังเดี๋ยวนี้
มึงเหยียบมือกู
เป็นอีหยังค่อยๆเบาค่อยๆจาค่อยๆคิด
อ้ายบ่อยากอยู่กับแม่ละบ่
อ้ายอยากอยู่กับแม่ อ้ายฮักแม่
ถ้าสันอ้ายอย่าเฮ็ดจังซี่อีกเด้อ แม่ได้ยินเบิดแล้วล่ะเรื่องที่อ้ายเว้าน่ะ เฮาอ่ะเขาค่อยๆแก้ปัญหากันไปตัวอ้ายอ้ายอย่าเครียดเลย
อีติแม่
เฮ้ย ชีวิตคนเฮาน่ะ ซัวสิใหญ่มาได้ซัวพ่อแม่สิเลี้ยงมาได้มันยากอยู่เว้ย
ขอบใจด้วยเพื่อน เลยไอ้พวกคิดสั่นแล้วว้าวกลับบ้านเข้าปะ
สู้สิไปใส่กันนะเฮ้ยฝากกูน้ำเนี่ย
วันนี้ค่ะเวลาของรายการตามตำนานหมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันศุกร์ 10:30 น.ถึง 11 น.ทางช่อง 9 MCOT HD วันนี้ปิงปองและพ่อรองขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
รายการตามตำนานตอนต่อไป จะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูตำนานภาพยนตร์ไทยในอดีต กับจุดเริ่มต้นของวงการภาพยนตร์ไทย
ภาพยนตร์เรื่องแรกที่พูดได้เต็มปากเลยว่าคนไทยเป็นผู้สร้างและผลิตทั้งหมดจริงๆ ก็คงต้องยกให้กับเรื่องโชคสองชั้น
ผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยคนแรกคือใคร มาร่วมเรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาไปพร้อมๆกัน ในรายการตามตำนาน